ในสัปดาห์หน้าจะมีการจัดทดสอบรถยนต์ที่ถูกผู้บริโภคร้องเรียนนะครับโดยคำสั่งของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับจำนวน 12 คัน หลังจากที่เจ้าของรถเชฟโรเลตรุ่น Cruze เข้าร้องเรียนกับสคบเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา การจัดทดสอบจะจัดขึ้นที่สนามแข่งรถแก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรีนะครับมีคณะกรรมการกลางเป็นผู้ตรวจสอบแล้วก็มีบริษัทเชฟเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายตามพรบคุ้มครองผู้บริโภค
เจ้าของรถเชฟโรเลตรุ่น Cruze 12 รายนำรถส่งให้บริษัทเชฟโรเลตเซลประเทศไทย เพื่อเตรียมส่งเข้าสนามทดสอบสัปดาห์หน้า หลังจากเจ้าของรถเชฟโรเลตที่ระบุว่าพบปัญหาการใช้งาน โดยเฉพาะจากระบบเกียร์จำนวน 25 ราย เข้ายื่นหนังสือร้องเรียนกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แต่ในจำนวนนี้ 12 รายไม่สามารถตกลงกับบริษัทเกี่ยวกับเงื่อนไขการแก้ปัญหาได้ เจ้าของรถคันนี้เปิดให้ดูภาพหน้าปัดรถที่บันทึกไว้ขณะเกิดความผิดปกติ เขาระบุว่าขณะขับรถอยู่บนถนนพระราม2เครื่องกระตุก รอบเครื่องขึ้นสูงแต่ความเร็วตก แม้จะพยายามเปลี่ยนใช้เกียร์ระบบธรรมดา
เป็น ถนนพระราม2
แต่หน้าปัดก็ยังแสดงผลเป็นเกียร์ออโต้
เปลี่ยนเป็น 1 2 3 4 5 อะไรได้เพื่อที่จะขับประคองตัวเองเรามองว่าปัญหานี้มันเกิดซ้ำมา2ครั้งนะครับแล้วก็ การแก้ไขเนี่ยเรายังไม่เห็นว่าเชฟจะแก้ไขอะไรนอกจากการเพิ่มระยะเวลาประกัน ที่ได้มีการประชุมไปคราวก่อนแต่เรามองว่าการเพิ่มระยะเวลาประกันเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วซึ่งหมายความว่าผมจะต้องใช้ความเสี่ยง บนความเสี่ยงของชีวิตบนท้องถนนต่อ จริงๆผมก็คืออยากจะให้เขาแก้ ในตัวเกียร์เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต่างจากเจ้าของรถอีกคนหนึ่งที่ซื้อรถมาประมาณ1ปี แต่พบปัญหาเดียวกันไม่น้อยกว่า 30-40 ครั้ง
ปกติผมจะใช้รถอยู่เส้นมอเตอร์เวย์นะครับแล้วก็ ปริมาณรถ เยอะแล้วก็วิ่งค่อนข้างเร็วด้วยครับ เราก็เกรงว่าอาการที่พบเนี่ยจะเป็นต้นเหตุของ การ ลดลงของความเร็วแบบกระทันหัน ทำให้อาจเกิดอันตรายครับจริงๆที่ผ่านมาใช้มาปีหนึ่งไม่มี ทางเชฟเนี่ยไม่เคยติดต่อมาเลยครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วก็สามารถแก้ไขได้หรือไม่ เราก็เลย หมดความมั่นใจครับ อย่างน้อยก็มีหน่วยงานเนี่ยที่เข้ามา ช่วยเหลือเราก็เลยคิดว่าเราขอตรวจสอบตรงนี้เพื่อความมั่นใจในการใช้รถ
การทดสอบครั้งนี้จะใช้เวลา 5 วันคือ 14-18 ตุลาคม ที่สนามแข่งรถแก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรี ลักษณะการทดสอบจะจำลองเหมือนการใช้งานในชีวิตประจำวัน มีการเบรก ใช้ความเร็วหลายระดับ ผู้ขับขี่จะเป็นนักขับที่คณะกรรมการกลางเชิญมา วิ่งครั้งละ 45 นาทีรวม 5 วัน แต่ละคันต้องวิ่งให้ได้ระยะทางรวม 200 กิโลเมตรและจะใช้อุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายกล่องดำในเครื่องบินบันทึกการทดสอบทั้งหมด
ก็ได้ให้คำแนะนำผู้บริโภคว่าเราควรที่จะทำการ mark นะครับตัวฝาครอบชุดระบบเกียร์เอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้ทางศูนย์บริการเนี่ยทำการเปลี่ยนนะครับเพื่อที่จะ ทดสอบนะครับกับชุดเกียร์เดิมๆนะว่ามันมีปัญหาหรือไม่
การทำตรงนี้จะช่วย ป้องกันยังไงคะ
ในการทำนี้นะครับก็คือเราเพื่อให้มีความชัดเจนว่า ชุดเกียร์นะครับที่ทางผู้บริโภคร้องเนี่ยมันมีปัญหาจริงหรือไม่ นะครับเราไม่อยากให้ทาง ศูนย์บริการเนี่ยทำอะไรกับชุดเกียร์เดิมที่มันมีปัญหาอยู่เพื่อที่จะได้หา ตัว เพื่อที่จะชี้หาปัญหาที่แท้จริงนะครับเพื่อที่จะหาคำตอบร่วมกันแล้วก็หาทางออกให้กับผู้บริโภคด้วย
การทดสอบรถ Chevrolet Cruze จำนวน 12 คันครั้งนี้ เป็นการใช้อำนาจของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ตั้งคณะทำงานเป็นทีมสืบค้นข้อเท็จจริง และให้บริษัทเชฟเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายตามมาตรา 36 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พ.ศ. 2522 เพื่อทดสอบหรือพิสูจน์สินค้าที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าอาจเป็นอันตรายแก่ผู้บริโภค การดำเนินการครั้งนี้ถือเป็นการทดสอบรถยนต์จำนวนมากที่สุดและเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่ดำเนินการโดยคณะกรรมการกลางจากสคบ.วรลักษณ์ อิสรางกุล ณ อยุธยา ไทย PBS รายงาน